เปิ้ลนาคร ครอบครัวและทีมงานพากันลุยพื้นที่น้ำท่วมแชร์เรื่องราวพาคุณแม่ท้องแก่ขึ้นเจ็ตสกีอพยพ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆขึ้นกับคนไทยก็ยื่นมือเข้าช่วยเหลือตลอด สำหรับครอบครัวของพิธีกรอารมณ์ดี เปิ้ลนาครอย่างล่าสุดกับวิกฤตน้ำท่วมที่เกิดอยู่ขณะนี้ก็ไม่ได้นิ่งเฉย ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่ ซึ่งระหว่างการช่วยเหลือก็มีเรื่องราวที่ต้องนำมาแชร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เปื้อนได้เข้าช่วยเหลือคุณแม่ท้องแก่อพยพออกจากพื้นที่ ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้าไปชื่นชมและส่งกำลังใจเพียบ โดยเรื่องราวนี้ถูกแชร์ในอินสตาแกรมของเปิ้ลนาครที่ได้โพสต์คลิปขณะช่วยเหลือคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอด พาลงเจ็ตสกีออกจากพื้นที่พร้อมกับเล่าเรื่องราวว่า หนักขึ้นเรื่อยๆมาตั้งชื่อน้องกันชื่ออะไรดี ถนนเข้าหมู่บ้านถูกน้ำไหลเชี่ยวแรงมาก ตัดถนนขาดชาวบ้านเข้าออกไม่ได้แม่ท้องแก่ใกล้คลอดต้องถูกอพยพทางเจ็ตสกีได้ทางเดียวเท่านั้น เนื่องจากน้ำไหลแรงมากเรือธรรมดาก็ไปไม่ได้ตำบลวังจันทร์อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ตอนนี้หนักมากกว่าเดิมเนื่องจากเย็นวันนี้ฝนตกหนักอีกตลอดทั้งคืน ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และชื่นชมน้ำใจของเปิ้ลและครอบครัว รวมทั้งทีมงานทุกคนที่ลงพื้นที่ช่วยกันในตอนนี้
ถึงฝั่ง อย่างปลอดภัย โอ้อันนี้ต้องดีๆนะ ปาลงก่อน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง มันลื่นนะ ห้ามลื่นเลยนะ พยุงขึ้นเลย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ข้อวันที่1นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่หา
ขอให้ลูกแข็งแรงนะเดี๋ยวรอรถมารับ
แต่รอญาติมารับใช่ไหม ไปนั่งรอรถพี่ก่อนปะ